พูดเลยพี่ดูความน่ากิน
นี่ครับแกงเขียวหวานปลาดุก
เย้
ชายน้ำบ้านเรา
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตราย แล้ววันนี้เราก็มากันที่จังหวัดอ่างทองครับ วันนี้เมนูของเราคือ เขียวหวานปลาดุกครับผม กล้องหน่อยมองกล้องหน่อยนี่ แต่ว่าถ่ายวิดีโออะไอของอันเนี้ยผมสวยอะนี่
ติ๊กอย่ากระโดดน้ำ
เออนี่เสื้อวางกระทะกระทะแล้ววะ
ไม่เคยแกงแต่ก็พอได้อะ
เอาครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอไชโยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เออ
อัน
อ่ะเที่ยวก่อนนะ นี่ดูวิวดูวิวดูวิว โอ้โห โอ้โห วิวดี
มันเดือดก่อน
สุดยอดบรรยากาศครับ
คือมันต้องมีแสงให้ที่เขา แสงตาลมาเรา
นี่
ปลา
น้ำปลา <laughs> นี่เจ้าภาพนะเว้ยช่วยออกตังค์นะเนี่ยโธ่
รอให้น้ำเดือด ยัง
อื้อหือ ครับ นี่
อ้าวเทลงไปเลย
เทลงไปเลย
มาเลยมานั่งด้วยกันเลย
เอามาข้าวต่อด้วยดิ
มาดูก่อนพี่
ใส่พริกอ่อนลงไป
มา
ดูความน่ากิน
นี่ดูก่อนเลยพูดเลยพี่ดูก่อนน่ากิน
นี่ครับแกงเขียวหวานปลาดุก
เย
ชาย้น้ำบ้านเรา
<laughs> เอาหยอดน้ำปลาเลย
อ่อมรับประกันความหอมลงไป พอแล้ว
เหลือก็ทิ้งอะ
พอแล้วมันไปเยอะไปมันจะ
ไม่อร่อย
ได้ทำเป็นง่ามก็ได้
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้
ปิ้ง
ต้น
ไอ้ยกนิ้วโป้งเดี๋ยว
ให้ยกนิ้วโป้ง
เจ้มจน
แกงเขียวหวานปลาดุกครับ เราก็จบกันไปครับ วันนี้ก็ได้บรรยากาศวิว
ใช่นี่มัน
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ระยะ
สวยๆ แค่นี้ราตรีสวัสดิ์